สาระนานากับสารานุกรมไทย
วันนี้เสนอเรื่องลักษณะการตั้งถิ่นฐานของมนุษย์ การตั้งถิ่นฐานของมนุษย์แบ่งได้เป็นสองลักษณะคือ การตั้งถิ่นฐานในเมืองและในชนบท ซึ่งถิ่นฐานใดจะมีลักษณะเป็นเมืองนั้น ต้องมีองค์ประกอบในการพิจารณาโดยทั่วๆไปคือจำนวนประชากร ความหนาแน่น และอาชีพสำหรับประเทศไทยไม่ได้กำหนดสัดส่วนที่แน่นอน แต่ใช้นิยามของคำว่าเทศบาล และสุขาภิบาลเป็นเขตเมือง โดยชุมชนหนึ่งๆจะประกอบด้วยการใช้ที่ดินประเภทต่างๆ เช่น ที่อยู่อาศัย อุตสาหกรรม สถาบันราชการ ในพื้นที่นอกเหนือจากเขตเทศบาล และสุขาภิบาลแล้ว เมื่อมีการตั้งถิ่นฐานเกิดขึ้น ก็จะเรียกว่าการตั้งถิ่นฐานในชนบท ท่านที่สนใจสาระนานาเพิ่มเติมในสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน สามารถเรียนรู้ได้ที่ www.saranukromthai.or.th